ไหม ผมไม่ได้ใส่นิวนะฮะแล้วอุ้ยกัดเลยครับ กัดนะฮะ อุ้ยมันกัดข้างหน้า โดน อยู่ไหม
นะฮะเหยื่อไปเรียบร้อยแล้ว นะครับคือมันกินแต่เหยื่อยางนะกบยางไม่เอาเลยนะฮะเจอหลุมเดียว8ตัวสุดยอดจริงๆ ครับก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านอย่าตกใจนะที่เสียงผมเป็นแบบนี้นะครับก็เพิ่งหายจากอาการไข้หวัดนะครับเป็นไข้หวัด สมเลยนะครับ1อาทิตย์ผมนอนเต็มๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยก็เป็นเวลา3สัปดาห์เลยนะครับผมไม่ได้ออกมาตกปลาเลยนานาก็จะเห็นนะผมจะลงคลิปรีวิวเหยื่ออย่างเดียวเลยนี่ยังไม่หายดีนะแต่ว่าไม่ไหวแล้วต้องมาให้ได้นะครับผมช่วงนี้นะฮะหน้าหนาวแล้ว น้ำเริ่มลงนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปลาช่อนมันกำลังฮึกเหิมเลยนะครับสำหรับหมายข้างทางและหมายนานะเดี๋ยวนี้ผมจะให้นานาดูหมายสวยมาก นี่ นะฮะ โอ้โหนี่ปลาขึ้นด้วยไหม ไม่รู้ปลาช่อนหรือเปล่านะ วันนี้ก็มาเลาะเส้นตะเข็บชายแดนปทุมธานีและนครนายกเส้นเดิมนะฮะเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะว่าจะได้สักกี่ตัวไปดูกันเลยครับ ดูครับนะ น้ำค่อนข้างใสนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นหมายนาแบบนี้ครับ ริมตลิ่งริมทางแบบนี้ ไม่ต้องเน้นเยอะเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ใช่คนแรกที่มาตีนะฮะผมก็จะลอง ย้ำๆนะฮะสักไม่เกิน5ไม้ต่อ1หมาย เราค่อยไปลุ้นข้างในกันดีกว่า นะฮะ เนี่ยหมายสวยมากครับเลาะอุ้ยกัดลื้อนะ
โอ้ไม้แรกกัดเลยไม่น่าเชื่อ ไล่มาอยู่นะฮะแต่เป็นอุ้ย เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยเป็นปลาช่อนจอยไอช่อนจอย ไม้แรกก็ซัดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนใช้นี่ขึ้นอยู่ โอ้เอาเหยื่อยางดีกว่านะฮะ เจอก้านคอ jr ซะหน่อย ลองดูนี่มันอยู่ข้างหน้าเราเลย ช่อนป๊อกนะฮะ น้ำใสมากๆเลย มันต้องอยู่ตรงนี้แหละ เหนียวก็ไม่ได้เอามานะฮะเหยื่อก็จะเบานิดนึง อย่างนั้นนะเวลา หมายที่อยู่ติดถนนแบบนี้ปลามันโดนไปแล้วนะฮะมันก็จะ กัดแบบ มินเมนะฮะกัดไล่แหละ ลองชิมดูเฮ้ยมันเหมือนเหยื่อตัวเมื่อวานหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้ จะลองเดินลุยดูครับ โห ลึกอยู่เนี่ย นี่ครับมันหนานี่ขนาดผมอยู่บนฝั่งนะ ถึงหัวเข่าเลยอะ <laughs> ลองดูฮะ น่าจะเป็นแบบนี้ตลอดแนว ดูทรงแล้ว จริงๆด้วยฮะ แล้วผมนึกว่าเป็นเนินดินนะเนี่ย เป็นหญ้าทั้งนั้นเลย โอ้โห ตรงนี้จะตื้นๆหน่อย ครึ่งหน้าแข้งแล้ว เดี๋ยวย้ายหมายกันนะฮะหมายสวยมากนะแต่ว่ามันไม่กัดเลย นะมีตัวไล่แล้วก็เงียบหายไป นะดูหมายครับ สวยมาก อ่ะเดี๋ยวลองย้ายหมายกันครับ อีกหนึ่งนาครับนะย้ายไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> ใน คือนาที่เราย้ายมันเป็นอุ้ย กัดไม่โดนนะ น่าเห็นไหม โอ้มันกัดยังไงของมันวะ โอ้ย นะตรงเนี้ย มี2ตัว คนละตัวกันนะ เฮ้ย อะไรวะ โมโหแล้วนะ นี่หนึ่งตัวสองตัวแล้วนะสามตัว ปลาช่อนเจ็บอยู่ตรงนี้3ตัวนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเองมาอยู่กันตรงนี้กันหมดเลย ผมจะลองเอาก้านคอกระตุกดู เฮ้ยทำไมพวกเองมาอยู่ตรงนี้หมดเลยวะ โอ้โห นั่นนะตัวใหญ่ด้วย ไปหมดเลย ตอนนี้มันน่าจะมึนงงอยู่นี่ยังจิบอยู่ <laughs> กัดตะขานะครับ <laughs> ตัวที่หนึ่งมาแล้ว <coughs> กองไว้ก่อน โหกัดโคตรดุว่ะดูดิ วัดทะลุเลยนะฮะ ใช้เป็น เหยื่อยางที่ action เบาๆนะ เป็นก้านคอ JR นะกระดกกระดก <laughs> มึงหมดแน่ มึงหมดแน่ๆตรงนี้ ตัวที่สองครับนี่ ไซส์กำลังห้าวเลย โอ้โหยังกัดอยู่นี่นานๆขึ้นอยู่อีกเห็นไหม กัดข้างในแล้วขึ้นตรงนี้อีกนะ ไม่ต้องไปไหนเลยครับ เช้านี้ นี่ครับผมใช้ก้านคอสีน้ำตาล ตัวเดียวนะฮะ ตัวนี้เกี่ยวหัวไป2ทีหัวแตกแล้วต้องเปลี่ยน นี่ ก้านคอแต่งครับตัวนี้ คือผมใช้มาจน มันผ่านมาเยอะมากตัวนี้ เป็นตัว jerkbait นะครับ ผมไม่ได้ใส่นิ้วนะไม่ได้เอามาแต่มันก็จะเนียนนะครับเวลาเราไม่ใส่นิ้ว ตีไม่ออกนะแต่ว่า มันเหมาะกับหมายเลยแบบนี้ นี่ขึ้นจิบข้างหน้าเราแล้วนี่ อะไรมา เรียบร้อย โอ้โหหลุด ส่งนานไม่หน่อยฮะพาเข้าข้างในเลย <laughs> เดือดว่ะตรงเนี้ย บอกเลยว่าเดือด มันเบ็ดจะง้างนะ นี่ขึ้นจิบนี่นะตีใส่เลยฮะขึ้นจิบแบบนี้ เนี่ยนะอยู่ข้างหน้าเราเลยนะฮะ นั่งตีเลยครับ ตัวเยอะครับ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยนะ ไล่น้ำลงมาเลย มันไม่กัดนะดูดิ ดูดิ ฟูข้างใน <laughs> กำลังชุลมุนแล้ว นั่นนะไล่ถึงฝั่งเลยเห็นไหม ผมไม่ได้ใส่นิ้วนะฮะแล้วอุ้ยกัดเลยครับ
แล้วอุ้ยกัดเลยครับ
กัดนะฮะ กัดใต้น้ำโอ้โห ตีลงไปกัดเลย เป็นไงนะโอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้ ดูไซส์ ก้านคอ JR ครับ ดูดิ
เนี่ยนั่งตีชิวๆข้างมอไซค์นี่ ดู นะดูไซส์ คือหมายนี้ต้องบอกว่าคนตกเยอะแล้วนะฮะแล้วก็คงเจอเหยื่อยาง จนชินน่ะ ผมก็เปลี่ยนดีนะวันนี้เอาก้านคอ JR ติดกล่องมาด้วย ตัวที่3แล้วเดี๋ยวต่อเลย
มาต่อครับนะยังมีตัวขึ้นอยู่เรื่อยๆเลย เห็นไหม นู่นนะ โอ้ตรงนี้คือต้องบอกว่ามันเป็น จุดศูนย์รวม ปลาช่อนจริงๆนะฮะ แปลกมาก ไล่มาอีกแล้วไล่มาอีกแล้ว ไล่มาอีกแล้ว กัดไหม พอเร่ง speed แล้วมันก็ ไล่กัดเลยนะ ชอบติดกิ่งไม้ คือพอเร่ง speed นี่ปลาวิ่งใส่เลยครับ ปั่นเนิบๆมามันก็จะไล่มานู่นตีใส่เลยขึ้นอยู่นู่น เดี๋ยวผมลองตีจมนะเพื่อนนะ นี่กิ่งไม้ขยับอยู่นี่ เหยื่อปีนเสานะไอเหยื่อปีนกิ่งไม้อะ วิ่งใส่ตุ๊บตับเลยฮะ โอ้โห ขึ้นฝั่งไปอีก เหยื่อมันเบาครับผมไม่ได้ใส่เหนียวครับมันนานมันก็ control ยากนิดนึง มาไหมฮะมาไหม ขึ้นอยู่ครับ ยืนตีเลย ไม่กลัวแล้วเห็นก็เห็น กัดใต้น้ำตัวนี้ แล้วมันวิ่งเข้าผมก็ต้องตัดสินใจวัด เรียบร้อยฮะโอ้โหหมายแตกเลยทีนี้ ผมปล่อยเหยื่อจมพอดีครับแล้วมันก็ ไล่ออกมา ลองเคาะใต้น้ำดู นั่น ตัวน่าจะ ไม่โตสักเท่าไหร่ฮะ ได้มาได้มา โดน โดน โอ้โหนั่นนะดูไซ โอ้โหมันกินแต่เหยื่อยางจริงฮะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหกบยางไม่กัดเลยดูไซดิ โอ้โหนั่นนะดูไซไม่ขี้เหร่เลย มันกินแต่เหยื่อยางนะครับ คือน่าจะเจอแบบกบยางจน ตรงนี้นะมันเป็นทางเข้าคนตีกบยางร้อยลังร้อยตีกบยางหมด ผมก็เปลี่ยนเป็นก้านคอ jr บันเทิงครับตัวที่4แล้วไซส์สวยๆ ดู ตัวนี้เป็นก้านคอตัวสุดท้ายแล้ว หนา ปีเหลี่ยมดูฮะ ที่อื่นตัวอื่นก็เอามาตี5ตัวหัวแตกหมดเลย ตัวที่5ไอ้จ่อยฮะเก็บหมด ผมเอาไปปล่อยนะครับนะฮะไม่ได้ เอาไปกินนะ ใครที่ติดตามก็จะรู้ว่าผมมีบ่อปลาช่อนอยู่ แก๊งนี้ก็ถ้ามันไม่ได้สาหัสมากผมก็ ปล่อยหมดเลย นี่ เข้าแก้มตัวนี้ เอาใหม่ฮะ ปลาเริ่มตื่นนะครับ นี่อยู่เลยนี่ตัวนี้ ยังขยับอยู่นี่ หลุดอีกแล้วโอ้โห หมดแล้วฮะเหลี่ยมนี้ปลา <laughs> ตื่นมาแล้ว โอ้ผมไม่อยากส่งนานนะเพราะว่ามันจะพาเข้าหญ้าด้านใน รอบนี้เกี่ยวด้านหลังเหมือนเดิม นี่ขึ้นนี่ ตอนนี้อาจจะตื่นอยู่ครับเดี๋ยวผมตีใต้น้ำดู คือปลามันก็จะอยู่ ข้างในนั่นแหละ อยู่ไหมอ่ะ อยู่ไหมล่ะ โอ้โห กว่าจะโดนฮะ นี่ฮะอีกหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ กับก้านคอ jr กบยางไม่เอาเลยวันนี้ ผมตีกบยางไปแล้วมันก็นิ่งครับนะพอเปลี่ยนมาเป็น เหยื่อยางกลับได้ผลตอบรับที่เกินคาด ถุงก็ไม่มีดูทรงแล้ว น่าจะตายก่อน 1 2 3 4 6 ตัว ได้ออกมาได้ออกมา ตีจมดูฮะ อุ้ยมันกัดข้างหน้า <laughs> โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด คือมันกัดด้านหน้านั่นนะผมก็เลือกที่ยืนตรงนี้ คิดว่ามันจะกัดข้างในนะโอ้ย นี่ไล่ออกมาไล่ออกมา ไล่ออกมา <laughs> เอาจนได้ตัวที่7 <laughs> โอ้ย กว่าจะกัดนะ เขาแก้มีแล้วฮะ นี่ฮะเหยื่อยางก้านคอผมเอามานิดเดียวครับมันก็ ต้องซ่อมเอาหน้างานแบบนี้ครับ มันกินแต่เหยื่อยางตัวเล็กๆนะฮะ ก็โมดิฟายกันหน้างานแบบนี้เลย <laughs> นะ มากลับมาใช้เป็น ตัวสุดท้ายแล้วนะกับก้านคอ jr คือผมก็ไม่ได้เตรียมมาด้วยครับเตรียมแต่กบยางมาวันนี้ คือ action เบาๆนะเหยื่อตัวเล็กๆ ปลามันตัวเล็กด้วยแหละครับมันก็ น่าจะเหมาะกับมันมากกว่า หลุนเหลี่ยมนี้นั่นนะดูดิ นะ เหยื่อตกวิ่งใส่เลยครับ คือต้องเป็นเหยื่อตัวเล็กๆนะฮะ ปลามันคุ้นชินกับ ลูกเหยื่อที่ตัวเล็กๆ นะ ขยับออกมา อยู่เหลี่ยมนี้ อยู่ไหม อยู่ไหม เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว <laughs> อู้เหยื่อหายไปเลย โอ้นั่นนะอีกหนึ่งตัวไซส์สวยๆเลยนะฮะเหยื่อไปเรียบร้อยแล้ว นะครับคือมันกินแต่เหยื่อยางนะกบยางไม่เอาเลยนะฮะ โอ้ตัวที่8นะครับเจอหลุมเดียว8ตัวสุดยอดจริงๆ เปลี่ยนแนวฮะลองเป็น ไอ้ป้อง ก้านคอใส่นิวใส่ตะกั่ว drop shot นะ ตีแบบเท็กซัสเลยครับ ลองดูครับ ทีปลาอาจจะ เจอเหยื่อลอยมาเยอะแล้ว น่าโดนอยู่เนี่ย กัดจริงๆด้วยครับ กัดจริงๆด้วย โอ้โหนั่นหนาดู ใส่ แก้มแตกเลยฮะตัวนี้ ไปป้อง ก้านคอ jr ไม่สุดจริงๆครับ มา ตกต่อเลยนะ น้ำช่วงนี้เนี่ยอาจจะร้อนๆแล้วมันเริ่มเที่ยง ผมก็จะตีจมเลยนะฮะ เหมือนเดิมเลยครับ ใส่ drop shot ไปตีแบบโอ้ อยู่ไหม อยู่ไหมล่ะ อยู่ไหม วิ่งย้อนวิ่งย้อน โอ้โหนี่ฮะเหยื่อกระเด็นหายไปแล้ว <laughs> อีกหนึ่งตัวโอ้โหนั่นนะ เพลินเลยอ่ะ ได้ 3-4 ตัวปลาช่อน
ไปไหนมาล่ะ
เนี่ยครับเลาะนาเรื่อยๆนาละตัวสองตัว
เนี่ยตรงขาตรงหญ้าเขาเปิดท่อนะเคยมาฮุบเลย
ฝั่งนี้เหรอฮะ
เออ แล้วเลาะอะไร
โอเคเดี๋ยวลองไปดูครับ
ก่อนไม่ลงมาแล้วหรือ
<laughs>
ไม่ลงแล้ววันนั้นเขาเปิดน้ำลงนะ เนี่ยแต่ก็เขาเปิดท่อรถอ่ะนี่ปลาเนี่ยก็จะลง
ครับช่อนเยอะไหมฝั่งนู้น
เออมีผุดหลายตัว
โอเคครับเดี๋ยวผมลองไปดู
แล้วก็ไปมันมีทางลูเทิร์นลงไป
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
โอเค
มันมีทางข้ามเลย
ได้ครับ อันนี้ดักปลานะฮะ
เขาผลิต
อ๋อ ครับตอนนี้ก็ไม้แตกเรียบร้อยแล้วนะโหกำลังมันเลย นะฮะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเรามาลุยกันใหม่นะฮะวันนี้ผมเนี่ยเตรียมกล้องมาแค่ตัวเดียวแล้วแบตก็ไม่ได้ชาร์จมาด้วยไม่รู้จะซวยอะไรนักหนานะวันนี้นะแต่ว่าในความซวยก็ยังได้ปลาอยู่ นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ ชุดนี้นะฮะวันนี้เอาเจ้าสตีทเอมาลุยกับคันบาซอนนะแล้วก็เหยื่อ เมคาวันนี้ยังไม่ได้ตัวแต่ว่าวันนี้ก้านคอ jr นี่พระเอกสุดๆเลยนะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดติดตามให้ช่องนะ JACK REVIEW FISHING ให้ด้วยนะช่วยๆกันนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะช่วงบ่ายเดี๋ยวอาจจะทำคลิปต่อนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ